เบื้องหลังหนังดี MonoOriginal วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์เรื่องสัตย์เสือ
ซึ่งฉากที่เราจะพาไปดูในวันนี้นั้นบอกเลยว่าผมนี่ขนลุกเอามากๆ มันประมาณว่าสองเสือรุ่นใหญ่ในเรื่องครับเกิดมีปากเสียงกันก่อนถ่ายทำพี่ชาคริตและพี่เต๋าก็ทำการซักซ้อมกันสักเล็กน้อยครับ
แผนเหี้ยอะไรของมึง กว่ามึงจะสืบข่าวกว่ามึงจะปล้น ไอ้เหี้ยถ้ามึงทำอย่างเงี้ย อดตายเอ่อถ้ามึงทำอย่างเงี้ยอดตายฮะอดตายกันพอดี
เราดูเขาซ้อมก็ยังมองไม่ออกครับว่ามันจะออกมาเบอร์ไหน แต่พอถ่ายจริงเท่านั้นแหละครับ อารมณ์มาเต็มเหมือนพี่แกจะต่อยกันจริงๆ บรรยากาศเนี่ยตึงเครียดไม่ไหวแล้ว พาหนูออกไปจากตรงนี้ที
ทำไม กูแค่หยิบมาชิ้นสองชิ้น มึงมีปัญหาอะไรนักหนา มึงอย่าเสือกไม่ใช่เรื่องของมึง
โดยในซีนนี้ครับมีนักแสดงหน้าใหม่อย่างน้องซิดนีย์และน้องพรีมร่วมซีนด้วย แอบเห็นถึงความตกใจจริงกลัวจริงอะไรจริง เอ๊ะ หรือน้องแสดงดีกันแน่ก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ย
นี่มึงเป็นหัวหน้าใช่ไหม กูต้องก้มหัวให้มึงอย่างนั้นเหรอ
กูไม่ได้อยากเป็นใหญ่เว้ยแต่กูแค่อยากให้มึงทำตามแผน
แผนเหี้ยอะไรของมึงก่อนมึงจะหาข่าวก่อนมึงจะออกปล้นคือมึงทำอย่างเงี้ยเรามีหวังเราตายกันพอดี กูไม่เห็นด้วย
โคตรเท่
ทึ่ง เทคเดียวผ่านผ่านแล้วน้ำตาคลอ
โอเคนะ